Çoğul eki çoğul eki ก็คือคำนามพหูพจน์ค่ะ คำนามพหูพจน์ในภาษาตุรกีจะเป็นลักษณะการเติม lar ler อันนี้ง่ายมากเลย ดูที่สระตัวสุดท้ายของคำนาม ถ้าสระตัวสุดท้ายของคำนามเป็น r u o u ก็คือให้เติม lar แต่ถ้าเป็น a e e u ก็เติม ler อือฮึอ่ะ มาดูกันค่ะ พหูพจน์ก็คือมีตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไปเนาะสองอย่างขึ้นไป ไม่ใช่สองอย่างสิสองอันสองชิ้นสองอันสองคนสองอะไรก็ว่าไปแล้วแต่นะคะ อันนี้เด็กค่ะ เด็กก็คือ çocuk ใช่ไหม
Çocuk.
ถ้าเด็กหนึ่งคนก็คือ çocuk ถ้าหลายคนล่ะ
Çocuk.
พหูพจน์ก็จะเป็น çocuk
Çocuklar.
çocuklar เติม lar เพราะว่า çocuk ตัว u u อยู่ไหนอยู่นี่ค่ะ ก็เลยเติม lar เติมเข้าไปเลยค่ะ อ่า ง่ายๆอย่างนี้เลย ดื้อๆไปเลย อันนี้ baby ก็คือ bebek ถ้า baby หลายคนก็จะเป็น
Bebek.
bebekler หรือแล
Bebekler.
Bebekler ตัว A A อยู่ไหนอยู่นี่ค่ะก็เติมไปเป็น
Bebekler.
bebekler baby หลายคน